อยากจะมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ร่วมกันไปฉีดวัคซีน ปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องคงจะเห็นว่าอัตราตายของผู้ป่วย โควิด -19 ในบ้านเราเนี่ยที่ทางศบคประกาศเนี่ยนะครับวันหนึ่ง30 ขึ้นตลอด ถ้าเราช่วยกันฉีดวัคซีนนะครับเราจะลดอัตราตายตรงส่วนนี้ลงนะครับ วัคซีนเองเนี่ยนะครับนอกจากจะป้องกันการติดเชื้อแล้ว ยังสามารถที่จะป้องกันพ่อแม่พี่น้องเวลาที่ป่วยจะไม่ป่วยรุนแรง ไม่ต้องถึงขนาดนอนโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าช่วยลดอัตราการเสียชีวิต การใช้เครื่องช่วยหายใจต่างๆ ก็อยากประชาสัมพันธ์เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับในการที่จะไปร่วมกันฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับพี่น้องจังหวัดสกลนครของเรานะครับ
สำหรับแผนการฉีดนะครับวัคซีนของจังหวัดสกลนครของเรานะครับเราเดือนมิถุนายนนี้เรามี3กลุ่มนะครับคือกลุ่ม60ปี กลุ่ม7กลุ่มโรคนะครับแล้วก็กลุ่มประชาชนทั่วไปนะครับที่จะฉีด60ปีกับ7กลุ่มโรคฉีดที่โรงพยาบาลนะครับเจ้าที่สาธารณสุขของเราจะนัดเข้ามาฉีดหรือตามที่หมอพร้อมที่แต่ละท่านได้จองไว้นะครับส่วนกลุ่มทั่วไปนะครับเรามี2แบบแบบแรกฉีดที่โรงพยาบาลฉีดโรงพยาบาล แบบที่จองนัดผ่านหมอพร้อมและสามารถ walk in เข้าไปฉีดได้นะครับแต่ขอให้ทุกท่านได้จองดีกว่าเนื่องจากว่า walk in เข้าไปจำนวนเคสมันหมอไม่สามารถกำหนดวัคซีนได้นะครับส่วนนอกโรงพยาบาลเนี่ยนะครับถ้ากลุ่มคนเกิน300ขึ้นไปสามารถจัดกลุ่มได้นะครับเป็นตำบลหมู่บ้านหรือหน่วยงานนะครับทางคุณหมอจะจัด ทีมออกไปฉีดวัคซีนให้ถึงที่ตามคิวนะครับเพราะฉะนั้นเดือนมิถุนาขอให้มั่นใจเลยว่าเราจะเริ่มฉีดพร้อมกันนะครับฝากไว้อย่างเดียวว่าวัคซีนตัวนี้ฉีดเถอะนะครับปลอดภัยนะครับหมอขอร้องนะครับเชื่อหมอสักนิดนึงนะครับเราจะได้ปลอดภัยไปด้วยกันขอบคุณครับ